สวัสดีครับ ทุกท่าน มาเจอกันรอบค่ำนะครับ อัปเดตราคาบิตคอยน์รอบค่ำนะครับ อืม ตอนนี้บิตคอยน์ก็ตามที่คาดนะ ติด time frame ที่ ติด time frame ที่ สี่ชั่วโมง ลักษณะอันนี้ถ้าจะคานการต่อก็คือน่าจะลงต่อนะครับ ลงต่อแน่นอน นี่คือพูดจาก จาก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  ความรู้สึกครับ น่าจะลงต่อ อันนี้จะต้องบอกกล่าวก่อนนะครับว่าไม่ใช่การชี้นำหรือชักชวนให้มาลงทุนนะครับ คนที่เข้ามาดูก็บางคนก็สนใจอยู่แล้ว คือเขาอาจจะมีทุนของเขาอยู่แล้ว เขาอาจจะมาดูข่าวสาร ดูความเคลื่อนไหวของเหรียญแต่ละเหรียญนะครับ ผมก็ทำพอเป็นแนวทางครับ ผมไม่ได้เก่งกาจทางด้านกราฟเทคโนเทคนิคอะไรมากครับ ดู ดูแนวโน้ม จะไปดู time frame ของ Bitcoin ที่อยู่ที่ แปด ชั่วโมง โอ้ยย่า ที่ แปด ชั่วโมง เดี๋ยว สักครู่นะครับ อันนี้ต้องมาเช็ดตลอด เนี่ย มันไม่ผ่านเนี่ยครับ มันสวิง มันไซด์เวย์อยู่แถวเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามัน มันจะขึ้นไปจริงๆนะ ถ้ามันต้องทะลุ time frame ที่สี่ชั่วโมง มันตรง ตรงเนี้ย มันต้องขึ้นไปนี่ ขึ้นไปนี่ก่อนนี่ ต้องขึ้นไปอย่างนี้ นี่เจอเจ้าล่อเมาเข้าไปนี่ครับ นี่ผมแค่คาดเดานะครับ จะลบก่อน อืม ถ้าบิตคอยยังไม่ขึ้นเหรียญอื่นก็ยังไม่ขึ้นหรอกครับ ถ้าบิตคอยขึ้นเหรียญอื่นก็ขึ้นตาม เพราะว่าเจ้ามันคุมหมดอ่ะ ที่ขึ้นขึ้นได้เพราะเจ้านะ นี่นี่นี่แท่งนี้อย่าง เนี่ยอย่าง อย่างเขียวๆเนี่ย คือเจ้าเป็นคนพาโยกขึ้นไปนะครับเนี่ย อย่างตัวเราเราเนี่ยปลาซิวปลาสร้อยเนี่ยไม่ ไม่สามารถที่จะทำให้ราคามันวอลลุ่มเยอะได้มากขนาดนี้ เดี๋ยวไปดู ดูตัวอื่นบ้างนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่ง ขอเปลี่ยนสกรีนก่อน นี่ ดูหน้าครับ ดูหน้า ดูลูน่าบ้าง ลูน่า ลูก้า ลูน่าลงคราวนี้ดู ดู จะรอดูที่ว่าถ้าบิตคอยลง เลย ต่ำกว่า สองหมื่น แล้วว่า ว่าลูน่ามันจะลงไหม ลงตามไหม ว่าฐาน ที่ ห้าพัน มันจะแข็งมากขนาดไหน ไม่รู้ลงต่ำมันไม่รู้ว่ามันจะต่ำยังไงแล้วลูน่า ถ้าลงอีกก็คือ โชคดี ของคนที่รอช้อนอยู่นะครับ ลงต่ำกว่าห้าร้อยอย่างนี้มันมีไส้อยู่ ไส้อยู่ที่ สี่ สี่พัน ใช่ สี่พัน ส่วนมากเขากาวๆรอรอกันอยู่ที่ห้าพันรอช้อน ไม่ลงมาสักที ตอนนี้ก็อยู่ที่เท่าไหร่นะ ไปดูมองไม่ค่อยชัด อยู่ที่ห้าพันแปด สองห้า ที่ time frame แปดชั่วโมง อยู่ที่หนึ่งชั่วโมงดิ หนึ่งชั่วโมง ห้าพันแปดสองสี่ นะครับ กราฟถ้ามันมาลักษณะแบบนี้ นะครับ อันนี้ก็ มันต้านอยู่นี้เดี๋ยวมันน่า น่าจะขึ้นไปนิดหนึ่ง ถ้ามันเกิดต้านแนวนี้ได้ ก็ขึ้นไปขึ้นยาว หรือไม่ก็มันอาจจะลง เพราะว่า มันต้องตามเส้นสีเขียวเนี่ยครับ เส้นสีเขียว เส้นเขียวเส้นกลางอ่ะก็คล้ายหลักการของแรงแรงโน้มโน้มโน้มถ่วงแรงยึดอ่ะ ถ้ามันหลุด มันห่างจากเส้นสีเขียวมันต้องพยายามดึงมาให้ใกล้ชิดกับเส้นสีเขียวเส้นกลางให้ได้ ตามแรงเหวี่ยงครับ ต้องรอดูเช้านี้อ่ะนะดูตอนเช้าเนี่ยว่ามันจะ ไปยังไง จะไปแตะที่ห้า ห้าพันหรือเปล่าถ้าจะห้าพันก็มีคนรอช้อนเยอะเลย เดี๋ยวไปดูตัวอื่นบ้างนะครับอัปเดตราคา ตัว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  ตัวไหนดี ขึ้นไปขึ้นไป ตัว babydoge กันมันเขียวอยู่ นี่ babydoge ก็ ติด ติดนะครับ babydoge ติด time frame ที่สี่ เนี่ย ติดตรงเนี้ย สี่ชั่วโมง ไปดูที่ลองดูที่แปดชั่วโมงบ้างสิ time frame แปดชั่วโมง อืม อืม time frame แปดชั่วโมง โอ้โห เขาออกมาแนวนี้อ่ะ ออกมาแนวแนวนี้มีสิทธิ์ลง มีสิทธิ์ลงต่อ อันนี้จากการคาดเดานะครับ นี่ เนี่ย มันจะพาดเส้นนี้มันจะพาดผ่านแล้วก็ไหลลงไปเรื่อยๆแถวประมาณนี้ ออกมาแนวเนี้ย พอมันต้านตรงนี้ ยื้อๆกันอยู่ตรงนี้แถวนี้แถวนี้ก็ยื้อๆกันอยู่แถวนี้ ไซด์เวย์แถวนี้แล้วก็ขึ้นไป แล้วขึ้น ขึ้นไปล่อมานิดนึง แล้วก็ตบไปลงมาเนี่ยตบลงมาอย่างนี้ ครับ รอบค่ำก็จะอัปเดตประมาณนี้ครับ babydoge นี่ผมก็ซื้อไว้นิดหน่อย ก็เลยดู ซื้อไม่เยอะ เป็นสาย ก็ ดูช่วงครับก็ถือยาวแหละผมเล่น เทรด ไม่ค่อยมีทุนอ่ะ ทุนน้อยอ่ะ เอาอย่างนี้กว่าง่ายๆ ทุนน้อย มันก็ ไม่ว่าจะกราฟทรงนี้อ่ะ เดี๋ยวมันก็ต้องลงอีก เชื่อผม ถ้าขึ้นก็ดีไป แต่ผมว่าน่าจะลง งั้นก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ของช่องน้อยๆด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่าน มีแต่ความประสบโชคดี โชคลาภ มีเงินมีทองใช้ แล้วเราก็จะรวยไปด้วยกัน ถือโฮยาวไปด้วยกัน สัก ห้าเดือนหกเดือนปีหนึ่ง ไม่ขึ้นก็ให้มันรู้ไป เผื่อมัน โอ้ ผมก็ ก็ใช้เงินเย็นนะไม่ได้ใช้เงินร้อน ไม่ได้ไปกู้อะไรใครมา จนเทรดแบบสบายๆครับ มีเงินก็ค่อยเติมไปนิด ทีละนิดทีละหน่อย ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ